Nissan Cedric ปี 2026 กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ทันสมัย และหรูหรายิ่งขึ้น พร้อมเสน่ห์ของความคลาสสิกที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้รถคันนี้กลายเป็นที่จับตามองในตลาดรถยนต์ซีดานหรูในปีนี้เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่มีดีไซน์เรียบหรูเส้นสายตัวรถดูเฉียบคมไฟหน้าแบบเลดรูปทรงเพรียวบางเข้ากับกระจัดงอหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ที่แสดงถึงความภูมิฐานของ Cedric ได้อย่างลงตัวล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ช่วยเสริมความสปอร์ตแบบสง่างามให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ Cedric รุ่นใหม่นี้ มาพร้อมกับวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบอุ่น และระบายอากาศหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเสริมความทันสมัยให้ผู้ขับขี่ทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะ Nissan Cedric ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ขนาด 2 0 ลิตร4สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 245 แรงม้าแรงบิด 370 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ใหม่ ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้รถมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในการขับทางไกลหรือเข้าโค้งด้วยความเร็ว ด้านความปลอดภัย Nissan Cedric 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังมา พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ขับในเมือง หรือจอดในพื้นที่แคบได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆ อย่างเช่น ระบบจดจำผู้ขับขี่ที่ปรับตำแหน่งเบาะอุณหภูมิ และเพลงโปรด โดยอัตโนมัติเมื่อคุณขึ้นรถระบบปรับอากาศแบบ 3 โซน ที่ให้ความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง และระบบกรองอากาศระดับนาโนเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้โดยสาร เมื่อพิจารณาถึงภาพรวมแล้ว Nissan Cedric ปี 2026 คือการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของรถซีดานหรูระดับตำนานด้วยการออกแบบที่ลงตัวสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้เหมาะกับผู้ที่มองหารถหรูขนาดกลางที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณชื่นชอบรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีทันสมัย และอยากอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง t r e n d i c a World ของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและข่าวสารที่น่าสนใจอีกมากมาย